สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณนุ่นทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาภาษาไทย เรื่องคำเป็นคำตาย เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณนุ่นก็มีกิจกรรมสังเกตคำนำไปใช้นะคะ ซึ่งคุณนุ่นจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยทบทวนเสียงของสระ อ่าคุณนุ่นเชื่อว่าเสียงสระในภาษาไทยเด็กๆต้องได้เรียนกันมาแล้วอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งคุณนุ่นเองก็จะเป็นบทเรียนง่ายๆให้พวกเราได้สังเกตคำดังต่อไปนี้ค่ะ
สังเกตคำนำไปใช้ค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้นะคะ คุณนุ่นจะให้เด็กๆที่น่ารักของคุณนุ่นทุกคนเนี่ยช่วยกันสังเกตคำดูซิว่าคำที่คุณนุ่นกำหนดให้เนี่ยเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวกันแน่อ่ะถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่คุณครูนุ่นกำหนดให้ค่ะ
เด็กๆจะเจอคำศัพท์กี่คำคะ สี่คำด้วยกัน อ่านเด็กๆมาลองอ่านพร้อมกันกับครูนุ่นนะคะ อ่านคำที่หนึ่งอ่านว่าปลา คำที่สองอ่านว่าสุก คำที่สามคือคำว่าบกนะคะ และคำที่สี่ก็คือคำว่าหนาว เก่งมากๆค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณนุ่นจะให้พวกเราทุกคนนะคะ มาดูว่าคำศัพท์สี่คำนี้เป็นคำที่มาจากเสียงสระอะไร เดี๋ยวคุณนุ่นให้เวลาคิดหนึ่งนาทีค่ะ เฉลยกันก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ แล้วมาดูนะคะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าปลา เด็กๆสามารถสังเกตได้จากสระอานะคะ สระอาเป็นสระเสียงยาวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคำที่สองคำว่าสุกนะคะ สังเกตได้จากสระอุนะคะ สระอุก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะคำว่าบกนะคะคำว่าบกสังเกตได้จากสระโอนั่นเองค่ะ สระโอก็คือสระเสียงสั้นนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าหนาวคำว่าหนาวง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่มีตัวสะกดเท่านั้นเองคำว่าหนาวเนี่ยก็คือสระอานะคะ เป็นสระเสียงยาวนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเข้าสู่ช่วงนะคะ เพิ่มเติมความรู้ได้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องคำเป็นคำตายนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ในการเรียนเรื่องคำเป็นคำตาย หนึ่งเลย เรียนไปแล้วเด็กๆสามารถบอกลักษณะของคำเป็นคำตายได้นะคะ สองนะคะ เด็กๆสามารถจำแนกคำเป็นและก็คำตายได้อย่างถูกต้อง และข้อสุดท้าย เด็กๆเห็นความสำคัญของการเรียนรู้เรื่องคำเป็นและคำตายค่ะ คุณนุ่นอยากจะบอกเด็กๆทุกคนว่าคำแต่ละคำหรือคำในแต่ละพยางค์นะคะ ในหลักภาษาไทยเนี่ยก็จะมีเสียงของสระเสียงสั้น แล้วก็เสียงของสระเสียงยาว ซึ่งเด็กๆได้สังเกตคำไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ รวมไปถึงมีตัวสะกดที่แตกต่างกันไปในแต่ละมาตรานะคะ ซึ่งคำเหล่านั้นนะคะจะเรียกว่าคำเป็นหรือคำตายนั่นเองค่ะเด็กๆ
คำเป็นหรือพยางค์เป็นนะคะ เด็กๆสามารถสังเกตได้จากสามข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะคำเป็นหรือพยางค์เป็น เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกานะคะ สองนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอาค่ะ และข้อที่สามนะคะ เป็นคำที่ผสมด้วยมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล และแม่กงนั่นเองค่ะ ซึ่งคำเป็นหรือพยางค์เป็นนะคะ มีหลักการจำก็คือ แม่นมยวง หรือชีวิตยืนยาวก็คือคำเป็นนั่นเองค่ะ คำตายนะคะ หรือพยางค์ตายนะคะ สามารถสังเกตได้จากสองข้อง่ายๆเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คำตายหรือพยางค์ตายจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกานะคะ เช่นคำว่ากะทิหรือคำว่าดุนะคะ และข้อที่สองนะคะ เป็นคำที่นะคะผสมในมาตราแม่กก แม่กบ แล้วก็แม่กดนั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลักการจำนะคะก็คือแม่กก แม่กบ แม่กด รวมกันเป็นแม่กระบฏนะคะ หรือนะคะ ใครเป็นกบฏต้องตายหรือต้องมีชีวิตสั้นนั่นเองค่ะ ข้อควรรู้นะคะ คำบางคำนะคะ อาจประกอบไปด้วยพยางค์เป็นหรือพยางค์ตายนะคะ เช่นคำว่าตะปูนะคะ คำว่าตะนะคะ ตะเนี่ยเป็นสระอะ สระอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ก็คือพยางค์ตายหรือคำตายนะคะ ส่วนคำว่าปู ปูสระอูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ ก็คือพยางค์เป็นนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งคำนะคะ อีกหนึ่งคำเช่นคำว่าชะบานะคะ คำว่าชะนะคะ ผสมด้วยสระอะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เป็นพยางค์ตาย และคำว่าบานะคะ คำว่าบาผสมด้วยสระอานะคะ ก็คือสระเสียงยาว เป็นพยางค์เป็นหรือคำเป็นนั่นเองค่ะ คำบางคำนะคะเด็กๆ แม้ว่าจะผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ แต่ถ้าหากสะกดด้วยมาตราแม่กก แม่กบ หรือแม่กดนะคะ หรือที่เราเรียกว่าแม่กบฏนะคะ ก็คือคำตาย เช่นคำว่าเมฆกับคำว่าหมอก อ่า เด็กๆมาดูสองคำนี้นะคะ เมฆกับหมอก คำว่าเมฆผสมด้วยสระเสียงยาวก็คือสระเอ ส่วนคำว่าหมอกนะคะ ประสมด้วยสระอนะคะ ก็เป็นสระเสียงยาวด้วยกัน แต่ถ้าหากเด็กๆสังเกตที่ตัวสะกดนะคะ จะพบว่าคำว่าเมฆและก็หมอกเนี่ยใช้มาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ ซึ่งเป็นข้อกำหนดในคำตะคำตายนะคะคำว่าเมฆหมอกจึงกลายเป็นคำตายค่ะ หรืออีกหนึ่งคำนะคะคำว่าโชคลาภนะคะคำว่าโชคนะคะ เด็กๆดูโชคใช้สระโอ ผสมด้วยสระโอ ซึ่งเป็นสระเสียงยาวนะคะคำว่าลาภก็เช่นเดียวกันนะคะ ผสมด้วยสระอา ซึ่งก็เป็นเสียงยาวเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งสองคำนี้นะคะคำว่าโชคนะคะสะกดด้วยมาตราแม่กกนะคะ แล้วก็คำว่าลาภเนี่ยสะกดด้วยมาตราแม่กบนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อกำหนดนะคะในคำตายเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นแล้วทั้งสองตัวอย่างนี้จึงเป็นคำตายค่ะ คำบางคำนะคะ แม้ว่าจะผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ แต่ถ้าหากใช้มาตราตัวสะกดนะคะ มาจากแม่นมยวงนะคะ หรือมาตราแม่กล แม่กลม แม่เกย แม่เกล และก็แม่กงนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ เช่นคำว่าส้มฉุน เด็กๆมาดูพร้อมคุณนุ่นนะคะคำว่าส้มเนี่ยผสมด้วยสระโอนะคะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นนะคะ และคำว่าฉุนนะคะ ผสมด้วยสระอุ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้นเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากเด็กๆสังเกตที่มาตราตัวสะกดนะคะ เด็กๆจะพบว่าคำว่าส้มนะคะ ผสมด้วยมาตราแม่กลมนะคะ แล้วก็คำว่าฉุนนะคะ ผสมด้วยมาตราแม่กลนะคะ ซึ่งอยู่ในข้อกำหนดของคำเป็นนั่นเองค่ะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คือคำว่าบินเร็วนะคะคำว่าบินนะคะ ผสมด้วยสระอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แล้วก็คำว่าเร็วนะคะ เร็วผสมด้วยสระเอะ ซึ่งก็เป็นสระเสียงสั้นนะคะ แต่ถ้าหากเด็กๆลองสังเกตที่มาตราตัวสะกดทั้งสองคำนี้นะคะ เด็กๆจะพบว่าบินนะคะ สะกดด้วยมาตราแม่กลนะคะ แล้วก็คำว่าเร็วสะกดด้วยมาตราแม่เกิลนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อกำหนดที่อยู่ในคำเป็นนะคะ ฉะนั้นแล้วทั้งสองตัวอย่างที่คุณนุ่นนำมายกตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะ จึงถือว่าเป็นคำเป็นนั่นเองค่ะ
เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียน ทายคำน่ารู้ โดยให้นักเรียนลองทายคำศัพท์ที่กำหนดให้ว่าเป็นคำเป็นหรือคำตาย เช่นคำว่ากระทะ
เฉลย ขอไข่ คำตายค่ะ คำว่ากะทิเป็นคำสองพยางค์ ซึ่งทั้งคำว่ากะและคำว่าทิเป็นพยางค์ที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นอยู่ในมาตราแม่กอกา เนื่องจากใช้สระเสียงสั้นจึงจัดว่าอยู่ในคำตายนั่นเองค่ะ คำต่อมาคำว่าจานข้าว เฉลย ข้อกอไก่คำเป็นค่ะ โดยคำว่าจานข้าวเป็นคำสองพยางค์ คำว่าจานเป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กล และคำว่าข้าวเป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่โก ซึ่งจัดว่าเป็นแม่นมยวงอยู่ในคำเป็นนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายคำว่ามีดบาด เฉลย ข้อขอไข่คำตายนั่นเองค่ะ คำว่ามีดบาดเป็นคำสองพยางค์ คำว่ามีดเป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กด และคำว่าบาทก็เป็นคำที่สะกดด้วยมาตราแม่กด หากเด็กๆสังเกต เด็กๆจะพบว่าทั้งสองคำนี้เป็นคำที่ใช้สระเสียงยาว แต่ว่าสะกดด้วยมาตราแม่กระบฏ จึงจัดว่าเป็นคำตายนั่นเองค่ะ
มาทำใบงานท้ายบทเรียนกันเถอะค่ะ โดยเด็กๆนะคะ สามารถศึกษาหาความรู้ได้จากเอกสารประกอบการเรียน โดยนำมาทำใบงานเรื่องคำเป็นคำตาย เด็กๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้เลยค่ะ และอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้เรื่องคำเป็นคำตาย ครูนุ่นหวังว่าการเรียนการสอนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เด็กๆทุกคน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ